ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมได้ยินข่าวมาว่าแหล่งทางนี้มีคนได้โชคได้ลาภสามตัวแตกมาหลายท่านแล้วทีนี้สถานที่แห่งนี้ข้างหน้าของผมนี่ก็คือเป็นตูบตูบผีนะครับผมหรือว่าโศกนะครับโศกคือภาษาอีสานก็คือว่า เป็นคลองน้ำนะครับผมครับสถานที่ข้างหน้านี่คือตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะไถเป็นไร่เป็นนาได้นะครับผมเพราะว่าเหียนจัดนะครับเนาะมีคนมาขอโชคขอลาภคือแตกสามตัวเลยนะครับ เอฟ ซี ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตอนนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับผมพ่อสนนะครับที่เป็นเจ้าของที่แห่งนี้ได้จะเล่าประวัติให้ฟังนะครับพร้อมจะสหาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับผมสมกับที่เราเดินทางไกลมาจากอุดรมาอุบลราชธานีเพื่อมาหาแนวทางให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางกันครับผมครับ
เออว่าถือ
ครับ
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เว้าประวัติอิหยังก็เขาเอิ้น
ตูบอะไรเนี่ย
ตูบอิหยังค่ะ
ไอ้ตูบเจ้าของที่เพราะว่าเพิ่นเป็นเขาเอิ้นเป็นบังบดเป็นผู้หญิง
อื
เป็นบังบดนี่หลายคน
ม
อืม
แบบว่าเขาเจ้าอยู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ
อืม
เป็นเขาเอิ้นเพิ่นบ้านเราเอิ้นกันผีบังบด
ผีบังบดนะครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยู่กับเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใด
ผม
อืม
อืม
เพิ่นก็อยู่จั่งซี้มาเรื่อยๆแต่ว่าเป็นเกาะเป็นป่านี่คือเพิ่นขออยู่นะ
ครับ
อืม
จากบริเวณประมาณสามงานบ่ถึงไร่
สามงาน
ค่ะ
ประมาณสามงานบ่ถึงไร่ดอก
ครับ
อืม
เพิ่นสิขออยู่
เพิ่นสิขออยู่บัดเพิ่นปรากฏให้เห็นจักเทื่อบ่ค่ะ
ก่อนสิเข้าพรรษานี่ทุกปีน่ะสิทุกปีเลยเพิ่นให้เฮ็ดให้เห็นมาตลอด
อืม
ครับ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่มาพู้น
เพิ่น เพิ่นมาจั่งใดแหน่ค่ะ
อืม
เพิ่นคล้ายคล้ายคือว่าเพิ่นมานี่เพิ่นก็ทำพิธีของเพิ่นคือทำเฮาเขาคือเขาเข้าพรรษานี่ล่ะเพิ่นก็เข้าพรรษาคือกันคือพิธีของ
อืม
ครับ
เพิ่นนั่นน่ะ
เป็นเมืองบังบด
อืม
เป็นเมืองบางบทที่นี่
แสดงว่าเป็นอีกเมืองหนึ่ง
แม่น
ครับ
เมืองบังบด เมืองลับแล
เป็น กลางคืนมาคันนอนอยู่ อยู่แถวนี้ สิยินเสียงคนแซวคือเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่นี่
โอ
อื
ลั่นฆ้องลั่นหยังนะ
ม
้
เขาเจ้าอยู่กันหลายเลยเป็นหมู่บ้านหนึ่งพุ่นเดะ
ครับ อ
ปืา
ม
อยู่นี่
โธ่พ่อเห็นน่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็มีตั้งแต่ ไอ้เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นมีแต่ไอ้เจ้าของนาทุกทั้งสองฝั่งนี่เพิ่น มีแต่มาให้อั่น ให้ให้โชคให้ลาภเดะเพิ่นบ่ได้อั่น
อืม
มาไอ้บังเบียดแนวอื่น
อืมอืม
ครับ
มีแต่มาให้โชคให้ลาภ
อืม
เพิ่นเอิ้นดอนดอนอีหยังก็พ่อ
ปี โศกกกยูงมันเป็นโศก
โศกกกยูง
โศกกกยูง ส่ำใดส่ำหนึ่งพ่อก็บ่กล้ามาคือกัน
บ่แหล้ว
เป็นหยังจั่งบ่กล้าพ่อ
คันเป็นกลางคืนมามาก็พ้อติ
มาก็พ่อ
อ้าวมาครับ
ผู้อื่นพ้อก็บ่เป็นหยังถ้าแต่คันผู้อื่น คันผู้อื่นก็สิ พ้อแรงแหน่
ครับ
ก็สิแล่น พู้นแหล้วผู้อื่น
โอ้ แล่นเลยเหรอพ่อ
นะ
ถึงขนาดนั้นเลยครับ
คือพอมานี่ก็คือเพิ่นรู้จักแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ด
อืม
ให้ให้สัญญาณให้เสียงดังให้รู้จักซื่อๆว่า ว่ามาหาแค่แค่นั้น
อื
ครับ
มค่ะ
อืม
แต่ผู้อื่นก็ คนอื่นคนแปลกหน้ามาก็สิก็ สิเข้ามายากอยู่ เพราะว่า
ครับ
อืม
ในเขตนานี่เพิ่น เพราะว่าฝากฝังเพิ่นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไง
อืม
คันมาเอาหยิบมาของอิหยังนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็สิพ้อโลดนะ
ครับ สมมุติว่าจะให้พ่อพาเข้าไปข้างในกล้าพาเข้าไปไหมครับ
อืม
โอ้ยตอนนี้เขาอยู่บ่ ทำได้
<laughs>
อืม
หกแห้งได้คนเขาบ่เข้า
อันนี้ หกแห่ง
แห้งเนาะ
จักเทื่อ
ให้พ่อจุดธูปอยู่ทางนอกก็ได้เนาะ
ครับผม
เรียนค่ะตรงอันนี้ก็ได้ตรง
ค่ะ
ครับ
ค่ะอยู่อยู่
ต้นไม้ใหญ่นี่
เพิ่นคันเพิ่นว่า
ต้น
ก็ได้ค่ะ
คันสิคุยกับเพิ่นคุยอยู่ไสก็ได้บ่ต้องเข้ามาก็ได้เพิ่นว่า
บกก็ได้
โอ
โอ้ในความ
นั่นคือในค้วามฝัน
ครับผม
ฝัน
เพราะว่า หมู่ผู้หนึ่งสิมาจ้างมาเฮ็ดมันนำสินอนอยู่ณเถียงนาเถียงนี่
ครับ
อืม
เพิ่นมาแต่เมาคนเมาเหล้าเนาะ มาแต่ตีสี่มานอนท่า เพิ่นก็มาให้ ถูกเต็มๆเลยสุดห้าศูนย์สุด
ปาโถ
โอ้
ให้โตโตเลยเดะ
ให้
ครับ
ถ้าเพิ่นให้นี่เพิ่นให้บ่พลาดเลย
โตๆเลย โอ้เข้า
อืม
ทุกปีเพิ่นสิมาให้
ฝันบ่
บ่ฟังนี่บ่เจ้านั่นบ่ก็เจ้านี่
ครับ
อืม
ทุกปีเพิ่นสิให้แล้วนะแต่ว่าบ่ได้ขอเพิ่น
อืม
ได้ขอเพิ่นเด้อเพิ่นสิให้ที่อยู่บ่จักคันขอ
ครับ
อืม
อันนี้บ่ได้ขอเพิ่นเพิ่นให้เอง
ครับ
อ
เอาเดี๋ยวเราจะให้พ่อไปจุดธูปเนาะ
ืมบ่ขอเพิ่นก็ให้
จ้ะ
จุดธูป
แต่ว่าบ่เคยขอจักเทื่อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นคันเพิ่นมาให้นี่คือได้โลดนะ
ครับผม
อืม
เอา
แต่ว่าบ่เคยขอว่าบ่เคยถามว่า
ให้
จั่งใดจักเทื่อนะ
ครับผม
จ้ะให้พ่อจุดธูปเก้าดอกเนาะค่ะให้พ่อบอกเพิ่นก่อนเนาะ
ครับ
ผู้เป็นเจ้าของนาค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ต้นฮ่มบกใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง
เจ้าของนาเนาะค่ะเนาะ
เอฟ ซี
บอกว่าให้ถูก บ่เคยมาขอจักเทื่อ
ครับ
ตัวดีๆถ้ามีก็โปรดภัยลูกหลานแหน่แฮ่งทุกข์แฮ่งยาก
อืม
มีรถมีเรือก็มีแต่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นมา ให้ตัวดีๆคันถูกมาพอสิได้ใช้หนี้ใช้สินแหน่
ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์นะครับผม ทางแอดมินมาด้วยกัน
เห็นสามตัว
อ้วกแตกอ้วกแตนมาครับ ดีครับ ครับผมเกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผม นิมนต์อ้าวมาไม่ได้มาลบหลู่นะครับเนาะ ปู่เอ้ยยาย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ นะครับ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับเนาะ เกิดเหตุการณ์นะครับผม
ห้า
เลขห้าเนาะ
สี่
ที่จะทักนี่แหละ
ตัวใดก็ค่ะนาคี
นี่นี่ห้าสี่ค่ะ
เออ
ห้าสี่
ห้าสี่
นั่นแหละที่จะทักนี่แหละ ที่จะชี้นั่นน่ะ
พี่น้องทั้งบ้านเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ นี่ตัวใดอีก ตัวเดียว
เห็นที่สองตัว
เป็นอยู่สองตัวห้าสี่
อันนี้เลขสองนะอย่าปีนไปปีนกลับมาเลขสอง ห้าสี่สองนี่ นี่เลขสองจะสี่ให้เบิ่งนี่
อืม
สอง
อืม
เห็นสองห้าเจ็ด เลขสองเลขห้าเลขเจ็ด สองห้า พ่อเห็นคือกันบ่คะ เห็นบ่เห็นสองห้าเจ็ดบ่ เห็นบ่เอาเรียงกันเห็นเจออยู่บนน้ำมุมเนาะนี่
ค่ะเห็นเห็นเห็นอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้องเอฟ
นี่เลขสอง
ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะคอมเมนต์กันมาได้
อันนี้เลขห้าอันนี้เลขเจ็ด สองห้าเจ็ดชัดขนาด
ห้าเจ็ด
แต่ห้าสี่นี่ชัดเจนแฮงเนาะ
เออห้าสี่ชัดครับ
ห้าสี่
อืม
เลขห้าพี่น้อง เอฟ ซี สี่
อืมเลขสี่
เพิ่นสิมาเลยนะ
โอ้
ถ้าเป็นก็คือ
นาคีเห็นตัวใดก็
คน
แล้ว
ห้าสี่ค่ะ
แล้วเพื่อนจะมาแบบไหนพ่อ ที่ที่เห็นเห็นนะครับ
คันคันอยู่เราอยู่โล่งๆจั่งซี้คันเรานั่งคุยกันนี่เพิ่นสิย่างสวดๆมาเลยเนี่ย
ว่า
เสียงดัง
โอ
แบบคน้ย่างมาเลยนี่
เพิ่นสิย่างมาหาเลย
แบบเหยียบไม้อย่างเงี้ยมาเลยเหรอครับ
เหยียบเออเหยียบไปต้องแบบส่ำคือพ่อย่างสิเลย
โอ้มันขนลุกเลยเหรอครับ
โอ้มาจากทุ่มพ่อจังได้ยินเสียง
ย่างมา ช่วงสามสี่ทุ่มนี่คันสงัดสเงียบคนนี่ ถ้าคนแปลกหน้าเข้ามาเพิ่นก็สิย่างมาหาเลยเนี่ย
ย่าง กว่าคากเลย มาจากคนก็สร้าง
มาแต่คนก็สร้างคนแปลกหน้า
อื
พ่อสนได้ยิน
อืม
ม
ข่าวว่าพ่อตั้นหมู่พ่อสนน่ะเพิ่นมาเห็นเป็นจั่งใดเกาะค่ะ ก่อพ่อตั้นเพิ่นบ่กล้ามาอีกยามมื้อแลง
อุ้ย เห็นหลายอย่าง
เห็นจั่งใดแน่ค่ะ
พอตันมาหั้นว่าสิลงไปอาบน้ำแต่เว็นบ่ทันค่ำซ้ำ
เว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงคือควายเกือกน้ำนี่ก็บ่กล้าลงไป บัดนี้หมู่ผู้หนึ่งอีกมาเฮ็ดมันนำปีแล้วนี่ผู้ไอ้เพิ่นไปบอกกันกลางเว็นมาค่ำค่ำบ่ทันเมือนี่นั่งกินเหล้าอยู่สิเมือทั้งทีหลังหมู่คือเด็กน้อยไห้นี่ล่ะไห้ว่อนว่อนไห้ใกล้ใกล้มาเรื่อยๆคือส่ำนี่แหละ
อืมอืม
จนได้ แล่นหนีพู้นน่ะ
จนได้แล่น
แม่น
ป๊าดสะพ่อพ่อบ่กล้ามาเนาะ
ยับเข้ามาเรื่อย เสียงเย็นเสียงย่างเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ผมยังขนลุกเลยครับพ่อ
คือ
อืม
ผมอั่น อั่นพาพ่อท่านมาไถยกร่องปีแล้วนี่ขึ้นไปกินน้ำนำเถียงนี่ขึ้นนำกันน่ะขึ้นคันได
อืม
ผู้ผู้เพิ่นย้านพ่อบ่ย้านปานใดเด้อพ่อเคยถูก
ครับ
พ่อก็สิย้านนั่นประมาณทุ่มหนึ่งสิเฮ็ดให้มันแล้วเหลือประมาณอยู่ประมาณสองสามไร่นี่ล่ะยกร่องให้มันแล้ว
ครับ
อืมเฮ็ดเฮ็ดมันน่ะ
บัดนี้เสียงย่างติมาย่างสวดสวดมาแรงเดะย่างมาเป็นแปลนแต่ว่าบ่มีอิหยังเดะแต่ว่าเฮ็ดให้ได้ยิน
อืม
อื
อืม
ม
เพิ่นย่างมาหา
ครับ
ก็บ่กล้ามาอีกเลยผู้นั้น
โอ
โอ
มาก็คั
้
้
ค่ะพี่น้องเอฟ
นบ่มาคันบ่มีพ่อก็บ่มานำ
ซีพิจารณาเบิ่งเด้อ
โอ้
ครับผม
มื้อนี้ก็
ค่ะ นี่ก็เป็น
โอ้ขนลุกเลยครับ
แสดงว่าพ่อใจกล้าเติบพาทีม
แนวทาง
แม่นครับ
งานมา
เนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อ
ค่ะมื้อนี้
ครับขอบคุณหลาย
หลายๆเด้อค่ะที่พามา
ๆครับพ่อครับ
ลาภค่ะ
ถ้ากลางกลางคืนพ่อก็บ่มาคือกัน
ครับ
โอ้ <laughs> เจ้าของ
เอาแล้วตัวเลขที่
ห้าเจ็ด
นายังบ่กล้ามาพี่น้อง
ชอบที่พ่อเคยบอกว่าตัวเลขที่ชอบมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็ห้าสี่ค่ะ
หกหนึ่ง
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 แม่น หกหนึ่งกับห้าหก
อืม
กับห้าหกที่พ่อมัก
หกหนึ่งกับห้าหก
งวดที่มานี่
ครับ
พ่อมัก
อ
อืม
แต่ว่าคันคันที่บ่แม่นก็พ่อก็อธิษฐานอยู่ให้เพิ่นคันเพิ่นจักเลขรางวัลที่หนึ่งก็อยากให้เพิ่นไปบอกอยู่มื้อแลง
ืม
อ
ครับ
ื
เออ
มถ้าฟังความฝันพ่อ
อ๋อจะได้ฟังความฝันพ่ออีกเนาะ
ถ้าฟังความฝันคันคือพ่อมาจั่งซี้บ่จุดธูปจุดเทียนมาขอจั่งซี้ส่วนมากสิบ่ค่อยรู้ล่วงหน้าดอกมีแต่มาเข้าฝัน
ห้าหกนะคะพี่น้องเอฟ ซี
พรุ่งนี้นี่คือรู้เรื่องเลยนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อืมขอเบอร์โทรพ่อได้บ่ ขอเบอร์โทรได้บ่ค่ะ
ค่ะ
เผื่อ เอฟ ซี อยากโทรถาม เอาของพ่อเลย
ได้อยู่
พ่อบอกเบอร์มาเลยค่ะพ่อ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
เจ็ดแปดห้าหก
เจ็ดแปดห้าหก เอาโทรถามเบิ่งว่าเพิ่นสิฝันตัวใด
แม่น แม่น
ครับผม
แม่นค่ะ
ค่ะทางทีมงานก็สิได้โทรเอาเนาะ ถ้าถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ฝันง่าย
แม่น
แต่มื้ออื่นสิมาจอบใหม่ว่าฝันบ่เนาะ
จะมาจอบใหม่
แม่น
ค่ะพ่อค่ะ
แม่น
ครับ ครับผมก็ขอบคุณพ่อมาก ๆ ครับผมที่
อา
พามานะครับเนาะ
ครับ
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ส่องกิ่งต้นไม้นะครับผม สองห้าเจ็ดกับห้าสี่
หนึ่งกับห้าหก
เพิ่น
ค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ
นะครับผม
เพิ่นสิว่าจั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้เพิ่นเพิ่มค่ะหกหนึ่ง
เอามีเพิ่มใช่ไหมฮะ
เห็นเป็นตัว
ครับ
หกหนึ่งก็ห้าหกค่ะ
สุดท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วเพิ่นสิไปบอกใหม่บ่จัก
หกหนึ่งกับห้าหก
ค่ะ
แต่เพิ่นไปเข้าฝัน
ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะผาดค่ะ
ครับนี่นะครับ
เด็กเพิ่นมักเลยค่ะ
คือเข้าป่าครับ เอฟ ซี กระดาษเลยเหลืออยู่แค่นี้เนาะ
ย่างมา
<laughs> ครับ
ย่านหลายทีมกระดาษไว้กลางทางคุณพี่น้อง
ย่านไร มีแต่ป่านะ เอฟ ซี ข้างในเนี่ยครับผม นะ โอ้ยต้นไม้อลังการงานสร้างนะครับผมเป็นโศกนะฮะ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
นี่นะครับผม
บ่เห็นไผ
หกหนึ่งห้าหกนี่เป็น
อ่างวดนี้
แต่เดี๋ยว
เลขชอบของเจ้าของนานะครับ
อืม
แต่พรุ่งนี้เราจะไปย้ำความฝันว่า หลังจากที่ได้จุดธูปนะครับเนาะ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นมาหา
แต่ว่าเพิ่นอยากได้ศาลเด้ค่ะ
ครับ
บ่เห็นโต
เห็นพ่อเจ้าของนาเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ศาลเพิ่นอยากได้หม้องอยู่แหม
อืม
เพิ่นอยากได้เรือนอยู่
ครับ
มีโชคมีลาภก็มาตั้งศาลเนาะค่ะถ้าเกิดได้งวดนี้
ครับผม ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
อืม ถ้าแม่นเพิ่นว่า
ครับก็
เพิ่นสิบอก
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่อง โอปอพารวยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
บอกป้าก็บอก
เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ มีแนวทางเด็ดๆดีๆที่ไหนในป่าขนาดไหนนะครับผมเราไม่ได้ไปลบหลู่นะครับ เอฟ ซี ครับเราไปขอโชคขอลาภเพื่อมา ขอแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะครับผม คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับผมพิจารณาดูนะครับ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมมีแต่คลิปเด็ดๆทั้งนั้นนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวรอรับชมรับฟังกันครับ